พิซซ่าหัวใจ valentine นะคะของเปิ้ลนะคะ เสร็จแล้วทั้งสองอันนะคะทำไม่ยากค่ะ ขึ้นรูปมีขอบหนาๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
เปิ้ลใส่น้ำนะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยนมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือ คนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายดีนะคะ จากนั้นมันใส่ยีสต์ลงไปนะคะ ยีสต์ไม่ตายนะคะ ยีสต์ ถ้าเกลือละลายดีแล้วยีสต์ไม่ตายนะ ไม่มีปัญหา จากนั้นนะคะน้ำมันมะกอกค่ะ ใครไม่มีน้ำมันมะกอก สามารถใช้น้ำมันพืชได้นะคะ วันนี้จะนวดมือ พิซซ่านวดแค่เนียนนะคะ ไม่ต้องฟิล์ม ใส่แป้งไปเลยค่ะ ใช้แป้งทำพิซซ่าหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ โดพิซซ่าเขาจะแข็งเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้นุ่ม เหมือนโดขนมปังนะคะ นวดพอเนียนเข้ากันพอค่ะ ไม่ต้องฟิล์มนะคะ พับแป้งมากดดันไปข้างหน้า พับแป้งมากดดันไปข้างหน้านะคะ กดดันไปข้างหน้า พับกลับมา ดันไปข้างหน้า พับกลับ ดันไปแบบนี้นะคะ นวดจนเนียนค่ะ นวดจนโดเขาเนียนดีแล้วนะคะ โดพิซซ่าเขาจะแข็งๆนิดนึง เป็นปกตินะคะ แล้วก็ไม่ต้องขึ้นฟิล์มนะคะ นะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้นุ่มเหมือนขนมปังนะคะ จากนั้นนะคะ ในอ่าง เปิ้ลเทน้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ กันติดนะคะ ทา แล้วก็ทาด้านบนโดนะคะ ดึงให้เนียนๆหน่อยนึงโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ พักแป้งค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านนะคะ เวลาอาจต่างกันเล็กน้อยค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ นี่ เขานิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมาขึ้นรูปกันค่ะ มันจะแบ่งเป็นสองก้อนนะคะ ตัดครึ่งเลยนะคะ ไม่ได้ชั่งอะไรนะคะ มันตัดครึ่งธรรมดานะคะ เป็นสองก้อนนะคะ จะทำเป็นถาดกลางนะคะ สองถาด เมื่อแบ่งแป้งแล้วนะคะ มันจะคลึงกลมค่ะ จากนั้นนะคะคลุมผ้าค่ะพักเอาไว้ สิบห้า นาทีนะคะ ให้กลูเตนคลายตัวนะคะ ก่อนที่เราจะรีดขึ้นรูปค่ะ พักแป้งค่ะ ระหว่างที่พักแป้งนะคะ เรามาทำซอสพิซซ่ากันนะคะ เปิ้ลใช้มะเขือเทศบดเข้มข้นนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อพิซซ่าถาดกลางสองถาด น้ำมันมะกอกเล็กน้อยค่ะ ประมาณ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ออริกาโน่นะคะ ประมาณ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา จากนั้นนะคะคนให้เข้ากันค่ะนะคะ ไม่ต้องแฉะนะคะ แค่พอให้มะเขือเทศบดเข้มข้นเนี่ยนิ่มนะคะ หรือใครจะใช้ซอสพิซซ่าสำเร็จ หรือใครจะผัดมะเขือก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ แบบนี้ก็สะดวกดีนะคะนะเปิ้ลก็แบ่งเป็นสองส่วนนะคะสำหรับพิซซ่าสองถาดค่ะ เรียบร้อยค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอามาขึ้นรูปทีละก้อน เปิ้ลจะขึ้นรูปในกระดาษ เอ้ย ในแผ่นซิลิโคนเลยนะคะ จะได้ยกเข้าอบได้ง่ายๆนะคะ มันปั้นนะคะ เล็กๆ ให้เขาเป็น ด้านหนึ่งให้ปลายแหลมๆแบบนี้นะคะนะให้เขาเป็นรูปหยดน้ำ เอ่อ จากนั้นนะคะ เปิ้ลใช้มือค่ะ ขึงดึงแล้วก็ขึงเอาเลยนะคะ ให้เป็นรูปหัวใจ เปิ้ลใช้สันมือนะคะ ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะคะ จะได้มีขอบ ไล่จากตรงกลางไปข้างๆนะคะ ตรงนี้ เอานิ้วเกี่ยวเอาไว้นะคะ เห็นไหมนี่ พิซซ่าเราจะมีขอบสวยๆ เอานิ้วเกี่ยวเอาไว้นะคะขนาดหัวใจของเปิ้ลก็ประมาณคืบกว่า เดี๋ยววัด เพื่อใครอยากรู้ กว้างประมาณยี่ ด้านกว้างบนสุดนะคะ ประมาณยี่สิบสามเซนนะคะ เอ่อ ยาวประมาณ ยี่สิบเซนนะคะ ตรงนี้พยายามดึงเขานิดหนึ่งจากนั้นนะคะ เราจะใส่ซอสพิซซ่านะคะ ที่เราทำเอาไว้นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวมันจะยกใส่ถาดเลยค่ะ ถาดที่สองก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราอบทีละถาดนะคะ นำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ พิซซ่าหัวใจของเรา อันนี้หัวใจถ่างไปหน่อยอ่ะ อ่ะ ได้ ได้อยู่ ปัญหาเนยนะคะ บางๆที่ขอบ ให้เงาสวย แล้วเดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ พิซซ่านี่ทั้งสองถาดนะคะ รูปหัวใจน่ารักน่ารักต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ